ฮัลโหลว่า เฮียเฮียแล้วส้นตีนติดคอไง
อ๋อเปล่าเปล่า
แม่งมึงแหกตาดูด้วยไอสัตว์เฮียเวลานี้ไม่รู้จักร่ำจับนอน
พอดีขึ้นได้คุณซีโอ
อืมว่า
ว่าจะให้ช่วยอะไรหน่อย
อะไรวะเฮียมึงโทรมาสะดึกเลยสัตว์
พอดีช่วงนี้ รับงานนอกรับจ็อบนอกไอช่วงสงกรานต์ก็เลยไม่ได้ว่างถ่ายคลิปไงติดงาน
อืม
ก็เลยว่าจะฝากให้ถ่ายคลิปรีวิว
อ่า
Hera ให้หน่อย
มึงเป็นรองจากกูแค่นี้ไอ้เฮียมึงใช้งานกูจังเลยนะไอ้สัตว์เอ้ย
ใช้เก่งใช้เก่ง
เออได้สัตว์แรกกับกิจกรรมนะมึง
งานจริงๆนะงานจริงๆนะ
เออกิจกรรมนะเว้ยแลกกัน
ไม่
โอเคเฮียโอเคดีลไอ้สัตว์ตกลงแค่นี้แหละสัตว์นอนละ
กูไม่เดียว อีดอก อะไรของมันเนี่ย
สวัสดีครับ อยู่กับผม BoRu Challenger airsoft ที่ผมจะนำมารีวิววันนี้นะครับผมนั่นก็คือปืน CQR Harley Arm มันต้อง HERA ARMS ไม่ใช่เหรอวะ CQR HERA ARMS นะครับผมมันคือปืน Hera ที่ไม่ใช่ฮาร์เลย์นะครับผมถ้าเป็นฮาร์เลย์นี่ก็คงต้องบิดกันยาวหน่อยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของกล่องกันก่อนนะครับผมแค่เห็นกล่องเนี่ยก็คือแบบว่า คือสวยที่สุดแล้วในบรรดาของปืน ICS ทั่วไปนะที่ผมบอกนะคือแบบว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคือผมจะบอกว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวท็อปหรือว่าตัวเชิดหน้าชูตาของทาง ICS ก็ว่าได้นะครับแค่ลักษณะของกล่องที่เขาดีไซน์ออกมาเนี่ยก็คือก็กินขาดแล้วนะครับผมคือสวยมากนะครับผมถ้าเป็นเจ้ากล่องที่ PDW9 ที่ผมรีวิวไป ก็คือจะเป็นเขียนว่า ICS ปกติถูกไหมแต่ของเจ้า CQR เนี่ยก็คือเขาแบบออกแบบแค่กล่องมาเนี่ยก็ถือว่าน่าสะสมแล้วนะครับผมน่าใช้มากนะครับนี่ครับคือด้านข้างนะครับผมเราจะให้ดูทุกด้านนะครับผมนี่ครับกล่องนะฮะค่อยๆแพลนไปนะครับ นี่เป็นไงล่ะสวยโคตรโคตรโคตรสวยเลยนะครับผมนี่ครับผมคือหน้าตาของกล่อง CQR Harley Hera สิมันจะ Harley อย่างเดียวจะพูดกันอย่างเดียวเลยเว้ย <laughs> ภายในของกล่องนะครับผมภายในของกล่องเนี่ยคืออย่างแรกเลยนะครับบัตรประกันนะครับผมประกัน6เดือนซ่อมฟรีค่าแรง1ปีนะครับผมนี่คือขาดไม่ได้นะครับผมสำหรับ ICS นะครับผมถ้าขาดไปนี่แสดงว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ แคตตาล็อกนะครับผมเอาไว้ดูว่าทาง ICS เนี่ยเขามี Product อะไรบ้างนะครับผมมีปืนดีมีคุณภาพทั้งนั้นเลยครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็เอามาไว้ให้ดูนะครับถือว่าเอาไปเป็นโปสเตอร์ก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันนะฮะต่อมาก็จะเป็นคู่มือหรือ manual นะครับผมสำหรับเจ้าปืนฮาร์เลย์นะครับผม Hera ปะวะต้อง Hera สิฮาร์เลย์มาอย่างเงี้ย นี่ก็คือคู่มือ manual นะครับผมของปืน HERA ARMS นะครับผมแหมจะติดเรียกฮาร์เลย์ตลอดเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ว่าเขาใช้งานยังไงมีส่วนอะไรอารมณ์อะไรอะไรบ้างนะครับผมประกอบยังไงคือทุกอย่างในนี้มีหมดนะครับผมเป็นคู่มือนะครับผมมีหมดมีบอกหมดทุกอย่างนะครับ และนี่ก็จะเป็น คู่มือ manual ครับเป็นระบบที่ผมได้มาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเป็นระบบ3S นะครับผมเป็นเวอร์ชัน2 ด้วยนะครับถือว่า เป็นเวอร์ชั่นที่ว่าใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทาง ICS นะครับผมก็เหมือนกับตัว PDW9 ของผมเลยนะครับ นี่คือโฉมหน้าของ CQR Harley Arm เรียกได้ว่าปืน airsoft ตัวนี้นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเชิดหน้าชูตาของ ICS ก็ว่าได้นะครับ เป็นตัวท็อปเลยดีกว่านะครับผมคือมันมีลักษณะการดีไซน์ที่สวยงามนะครับผมเพราะว่าจับมือกัน 3 บริษัทนะครับผมปรับนะครับ insert ให้นะครับ ดูทุกทรงของปืนนี้นะครับก็จะ ลักษณะคล้ายๆอะไรรู้ไหม ลองนึกดูคล้ายๆกับเหมือนแบบเอา 3 ปืนมารวมกันนะครับผม ท้ายเนี่ยทำให้ผมเนี่ยนึกถึงนะครับผมเป็นท้ายของ Sniper AWP นะครับผมมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วน grip เนี่ยจะให้ผมเนี่ยนึกถึง P90 นะครับผมคิดเหมือนผมใช่ไหมเหมือน P90 เลยนะครับเนี่ยเวลาเห็นแรกๆเนี่ยผมนึกว่าเฮ้ยเอา P90 มาใส่หรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ส่วนตัวปืนนะครับผมก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับเป็นลักษณะของ M4 นะครับผมก็คือเหมือนกับแบบว่าเอา 3 ปืนเนี่ยมารวมกันกลายเป็นเจ้า Hera ตัวนี้นะครับผมซึ่งการดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ body ของเขานะครับผม body ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น full metal นะครับผมเป็นเหล็กนะครับที่แม่เหล็กเนี่ยดูติดจริงหรือเปล่า เราจะมาเชือดกันหน้ากล้องนะครับผมอันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นแม่เหล็กจริงๆนะนี่ฮะอันนี้คือเหล็กนะครับผมเนี่ยครับดูติดนะครับผมนี่ฮะคือเหล็กดูดติดนะครับผมไม่ได้เอากาวอะไรมาติดนะ นี่ครับเป็นแม่เหล็กนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันจะมา ดูดติดเจ้าตัว Hera หรือเปล่านะครับผมเรามาดูกันนะครับนี่ติดนะครับผมโอเคซึ่งพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่า เขาสิ่งที่เขาพูดเนี่ยคือของจริงนะครับผมผลิตมาจากเหล็กจริงๆเลยนะครับผม ประมาณแบบว่าเทียบเท่าได้ว่าก็คือประมาณแบบ bb gun ในคราบปืนจริงหรือว่าปืนจริงในคราบ bb gun ก็ประมาณนั้นนะครับคลิปหน้ากับเจ้าตัวท้ายของเจ้า Hera นะครับผมจะบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้ผลิตที่จีนไม่ได้ผลิตที่ไต้หวันนะครับผมแต่เป็นผลิตที่ประเทศเยอรมันนะครับผมตรงนี้ก็จะมีเขียนบอกนะครับไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นหรือเปล่านะเขาจะเขียนว่า make in Germany นะครับผมผลิตที่เยอรมันนะครับผมฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ครับ make in Germany นะครับหรือง่ายๆก็นี่ครับผม ตรงนี้นี่ฮะ ตรงนี้เขาจะเขียนบอกนะครับผม นี่ฮะ Hera นะครับผมเยอรมนีนะครับก็คือผลิตที่ประเทศเยอรมันนะครับผมบอกได้เลยว่าเจ้า grip หน้ากับท้ายตัวนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าใช้กับปืนจริงได้นะแบบว่าโอ้โหเฮ้ย มันคือปืนจริงในคราบ BB gun ชัดๆอ่ะบอกเลย ไกปืนไม่ลึกนะครับผมไกปืนตื้นนะครับแค่ผมเนี่ยกดแตะปุ๊บก็ลูกวิ่งแล้วนะครับผมไม่ลึกนะครับผมก็คือสกินเนี่ยฮะไกเขาตื้นมากนะครับผมสำหรับปืน Hera นะครับการปรับโหมดนะครับผมฝั่งขวาจะไม่มีนะครับจะเหมือนแบบ M4 ทั่วไปนะครับผมจะมีแค่ฝั่งเดียวคือทางฝั่งซ้ายนะครับสำหรับคนที่ถนัดขวานะครับผมก็เล่นปกติเลยนะครับผมปรับโหมดปกติเลยครับก็คือใช้นิ้วโป้งกันว่านไปนะครับปรับปกตินะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่ถนัดซ้ายนะครับก็อาจจะต้องใช้นิ้วชี้ในการปรับเลื่อนนิดนึงนะครับผมแต่แบ็คเฟอร์เขาบ่นมาว่าแบบยิงไปปุ๊บอะไรอยู่ดีๆเนี่ยมันเลื่อนไปเป็น auto เฉยเลยอะไรประมาณนี้ครับก็อาจจะลำบากกับคนที่เล่นซ้ายหน่อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นของ Hera กันเลยดีกว่านะครับผมลูกเล่นของเขานะครับมีอะไรบ้างนะครับผมการปลด magazine นะครับก็เป็นการปลดแบบ M4 ทั่วไปนะครับผมก็คือจะกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับก็คือจะมีแค่ลูกเล่นในการปลดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับส่วนการดึง สไลด์หรือคันลังอะไรพวกนี้เนี่ยโบไม่ค้างนะครับจะบอกว่า โบไม่ค้างนะครับผมก็จะมีแค่เปิดฝาปิดฝานะครับดึงปุ๊บเพื่อปรับชุด hop แล้วก็ปิดปกตินะครับผมก็คือไม่ค้างนะครับแต่ก็คือ blowback อยู่นะครับยังเป็นปืน airsoft ที่เป็นไฟฟ้าที่ blowback อยู่นะครับผมเนี่ยเขาก็จะมีคำเตือนตรงนี้ครับว่าเวลายิงเนี่ยอย่าได้หาเอานิ้วไปแย่นะครับผมเอาไปแย่ปุ๊บอาจจะหนีบนิ้วจนเลือดไหลเป็นโลหิตอะไรก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปืนไฟฟ้าเป็นระบบ blowback นะครับซึ่งลูกเล่นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับผม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกนะครับก็แค่ลูกเล่นเฉยๆธรรมดาส่วนศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับก็อย่างที่ปกตินะครับผมเป็นศูนย์หน้าศูนย์หลังที่ใช้ร่วมกับราง 1913 นะครับผมก็คือใช้ได้ของปืนจริงได้เลยนะครับผมปืนจริงใช้ได้ airsoft ก็ใช้ได้นะครับผมสำหรับเจ้า Hera ตัวนี้นะครับการใส่สายสะพายของปืนนี้นะครับผม ใส่ได้ทั้งสองด้านนะครับผมคนถนัดขวาก็ใส่ทางด้านซ้ายนะครับผมก็ใส่ได้นะครับนี่คือสายสะพายนะครับผมแล้วก็ถ้าคนถนัดซ้ายล่ะก็เปลี่ยนมาใส่ด้านขวาสิเห็นไหม ง่ายๆนะครับผมนี่ครับ โอเคกดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับว่าคือใส่สายสะพายได้ทั้งสองด้านนะครับไม่ใช่แค่ด้านหลังนะครับผมอันนี้ฮะจุบด้านหน้าก็มีนะครับผม ด้านหน้าก็ใส่ได้นะทำไปเล่นไป <laughs> ถ้าใครแบบว่าชอบแบบให้ปืนมันห้อยดองแดงอยู่ด้านหน้านี่ก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็แล้วแต่ท่านนะฮะก็จะใส่ตรงไหนก็เอาที่ว่าตามสะดวกกันเลยนะครับผมก็คือการใส่สะพายเนี่ยใส่ได้4ด้านนะครับผมก็จะมีด้านหน้า2ด้านหลัง2นะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นสายคล้องอีกหนึ่งจุดนะครับผมโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าถึงลูกเล่นจะน้อยแต่ความสะดวกสบายนี่คือแบบ ครบคลุมเลยครับด้านหน้าของเจ้าตัว Hera นะครับผมก็จะเป็นอลูมิเนียม CNC ยาวทั้งหมด 7 นิ้วนะครับชุด hop ลูกเลื่อนสปริงอะไรทุกอย่างเนี่ยในนี้เนี่ยก็จะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับผมวัสดุแบบเดียวกับปืนจริงเลยก็คือการผลิตอะไรทุกอย่างเนี่ยแบบเดียวกับปืนจริงเลยนวัตกรรมแบบเดียวกับปืนจริงเลยอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมก็คือปืนจริงในคราบ BB gun เนาะ gearbox นะครับผมทาง ICS ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับเป็น gearbox แยกนะครับผมก็คือถอดง่ายซ่อมง่ายนะครับเปลี่ยนสปริงง่ายนะครับก็แค่ท่านปลดสลักหมุดนี้ออกมาปุ๊บท่านดึงออกนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Hera ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเพราะว่าอาจจะติด grip หน้าท่านจะต้องปลดทั้งสองด้านเนี่ยออกมาก่อนนะครับผมถึงจะดึงออกมาได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสปริงก็แค่เอาเจ้าหกเหลี่ยมเนี่ย แงะเข้าไปที่ตูดนะครับบิดออกนะครับดึงใส่สปริงกันได้อย่างง่ายดายทางเจ้าตัว Hera นะครับผม ICS เนี่ยก็ได้ใส่เจ้ามอเตอร์เป็นมอเตอร์ Evo 35,000 รอบนะครับผมก็เหมือนคล้ายๆกับตัว PDW9 นะครับส่วนเจ้า magazine นะครับผมทางที่ท่านแขกดอยเคยทำรีวิวไปนะครับผม magazine ICS เนี่ยเป็น magazine ที่พิเศษนะครับผมก็คือจะพิเศษยังไงนะครับ ก็คือจะมีเจ้าใสๆเนี่ยจะได้ดูว่าเอ้ยแบบลูกหมดหรือยังอะไรหรือยังนะครับผมก็คือเราดูได้นะครับว่าลูกหมดไม่หมดนะครับแถมการปั่นแม็กเนี่ยนะครับผมคือการปั่นเนี่ยก็คือการปั่นแบบในชุดเดียวนะครับคือปั่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กดังกิ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับผมคือใส่ไปปุ๊บเนี่ยยิงทีเดียวนะครับผม300 ยาวๆหมดแม็กนะครับผมตามที่คลิปท่านแท็กดอเขาได้ทำไว้นะครับผมก็ไปหาดูกันได้ทางของคลิปโครโมโดนะครับผมนั่นคือเป็นการทดสอบของจริงเลยนะครับว่าแม็ก ICS เนี่ยก็คือ300 ยาวๆนะครับผมปั่นก็คือในชุดเดียวนะครับ300 ยาวๆเลยทำได้สบายๆมากครับเจ้า Hera นะครับผมนี่คือจะบอกว่าเป็นข้อเสียเลยก็ว่านะครับผมเวลาการใส่แบตนะครับผมก็คือใส่แบตเราต้องใส่ตรงนี้นะครับซึ่งมันจะต้องมีนี่ฮะ หกเหลี่ยมนะครับผมเราต้องใช้หกเหลี่ยมเนี่ยในการขันเข้าไปเดี๋ยวผมหาหกเหลี่ยมแป๊บนึงใช้หกเหลี่ยมประมาณนี้นะครับผมเป็นเบอร์อะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะครับผมก็คือในการใส่เจ้าตัวนี้เนี่ยแล้วเราต้องขันตูดมันออกมานะครับผมเนี่ยใส่ตรงนี้ปุ๊บเราขันตูดมันออกมานะครับเราขันออกมาเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ดึงเจ้าหมุด2ตัวนี้ครับเป็นน็อตละกันเรียกว่าน็อตละกันน็อต2ตัวนี้ออกมานะครับก็ถอดมา1ชิ้นนะครับแล้วก็ถอดเจ้านี่อีก1ชิ้นครับเห็นเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเห็นว่ามีแยกขายด้วยนะแต่ทาง ICS เขายังไม่ได้รับมาเนาะก็คือจะมีทั้งสั้นมีทั้งยาวก็ว่ากันไปนะครับพอถอดมาเสร็จปุ๊บ ตัวใส่แบตก็จะอยู่ข้างในครับผมต้องงัดออกมานิดนึงนะครับลำบากหน่อยเราก็จะได้ ปลั๊กใส่แบตมานะครับผมข้างในก็จะมีติดฟิวส์นะครับแล้วก็ MOSFET อยู่ข้างในนะครับผมแต่ผมดึงออกมาได้สุดแค่นี้นะครับผมไม่สามารถที่จะดึงออกมาให้ท่านได้ดูได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันสุดแค่นี้เองนะครับ <laughs> แบตเตอรี่ของ Hera นะครับผมเจ้าตัว Hera เนี่ยคือตัวนี้เนี่ยเป็น 3S ถูกไหมซึ่ง 3S เนี่ยข้อดีก็คือสามารถใช้แบตนะครับได้ทั้ง 7.4 โวลต์แล้วก็ 11.1 โวลต์นะครับผมก็คือ 2 ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผมแต่ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น 7.4 ดีกว่านะครับก็จะเป็นการที่ว่าจะถนอมปืนได้ดีกว่าเนาะนะครับถ้าใช้ 11 เนี่ยก็คืออาจจะบานมากแรงไปนะครับแต่ถามว่าเจ้า ตัวเวอร์ชัน2เนี่ยก็คือเป็นระบบ 3S เนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับผมเราก็ใส่แบตเข้าไปนะครับยัดมันเข้าไปเลยนะครับผมนี่เป็นไงฮะยัดเสร็จปุ๊บนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะใส่เข้าไม่เข้านะครับผมแค่เอาฐานเนี่ยมาครอบเนี่ยก็ถือว่าบังมิดแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่พูดถึงจะเอาไอ้ตัวนี้มาวางนะเห็นไหมครับไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับผมบังมิดเลยนะครับแล้วเรามาดูระบบการยิงของเจ้าตัวฮาร์เลย์ Hera ดิ <laughs> การยิงนะครับผมก็จะมี semi นะครับผมเป็นการยิงแบบปกติเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตยิงนะครับ semi นะครับ ที่2เป็น auto โอเคเป็น auto นะครับแล้วก็จะมีการยิงอีก2ชุดนะครับผมก็คือเป็นระบบ Peacock แล้วก็ระบบ Burst นะครับผมผมเคยสอนไปแล้วนะครับใน PDW9 เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมการปรับโหมด Burst ทำยังไงนะครับผมปรับไปที่ semi นะครับเราจะปรับไปที่ semi นะครับผมแล้วก็กดค้างไว้กดไกค้างไว้ โป๊ะนะครับแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอหน่อย สั่นแล้วครับผมสั่น2ทีก็คือว่าเราจะเสีย full auto ไปแล้วเราก็จะได้เป็น burst มาใช้แทนนะครับ นี่คือ burst นะครับผมก็คือการกดครั้งเดียวมันจะยิงออกเป็นชุด3ครั้ง3นัดนะครับ เห็นไหมครับมีระบบมี blowback นะครับมี blowback นะครับสังเกตดีๆนะ เห็นไหมครับ มี blowback นะครับผมเราจะทำกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมทำยังไงนะครับเราก็แค่กดไกค้างไว้ ปรับไปที่ semi นะครับแล้วก็กดไกค้างไว้นะครับผมแล้วก็รอ เจ้าตัวมอเตอร์เนี่ยก็จะสั่นนะครับผมจะเป็นมอเตอร์หรืออะไรสักอย่างในนี้นะมันก็จะสั่น1ครั้งนะครับเราก็จะได้ full auto กลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับผม นี่เห็นไหมครับเราก็จะได้ full auto กลับมาแล้วนะครับระบบต่อไปนะครับ Peacock นะครับผม Peacock นี่ปรับยังไงนะครับผมการปรับ Peacock เนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดนะครับปรับแม่งยุ่งยากชิบหายเลยนะฮะ <laughs> การปรับ Peacock นะครับผมเราก็จะมาปรับที่เป็น semi นะครับผมปรับไปที่ semi นะครับกดไก5ครั้งนะครับผม semi 5ครั้ง แล้วก็ไปที่ auto semi auto semi auto เจ้านี่ก็จะสั่น2ครั้งนะครับผมก็ Peacock ก็จะมานะครับ Peacock เนี่ยดียังไงนะครับผมก็คือ Peacock เนี่ยก็คือจะเป็นการลั่นไกนะครับผมเป็นการตอบสนองที่ไวนะครับไวกว่าแบบระบบแบบทั่วไปนิดนึงนะครับผมก็คือประมาณเนี่ยแค่เกาแค่นี้ เกานะ เนี่ย แค่แตะลูกก็วิ่งแล้วนะครับผมก็คือลูกสูบถอยสุดไปสุดถอยสุดนะครับก็คือไปสุดกับสุดนั่นเองนะครับผมก็คือจะค่อนข้างที่จะไวนะครับ สาย speed ค่อนข้างที่จะ happy นิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ต้องแบบไปลงแบบไททันหรืออะไรนะก็คือเจ้าตัวของในนี้เนี่ยจัดการให้หมดเลยนะครับผมอันนี้คือมี Peacock แบบว่าอุ่นใจแน่นอนนะฮะข้อดีของ ICS อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาเรายิงไปอย่างนี้ถูกไหม เราไม่รู้ว่าลูกสูบจะอยู่ตรงไหนถูกปะถ้าเราปรับเป็นโหมด safe ปุ๊บ สปริงก็จะคลายทันทีนะครับก็เป็นการลดความล้าของสปริงได้นะครับผมทำให้ตัวปืนเนี่ยนะครับผมอยู่ในเขาเรียกว่าอายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะยืดยาวออกไปนะครับผมเป็นการถนอมปืนที่ดีเลยนะครับผมสำหรับเจ้าระบบนี้นะฮะซึ่งแบบว่าอุ่นใจนะครับผมคือมีแล้วอุ่นใจเลยแหละก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการรีวิวปืน CQR CQR HERA ARMS <laughs> พูดถูกสักทีเนาะ ข้อมูลที่ผมนำมารีวิววันนี้นะครับถ้าจะถูกหรือจะผิดยังไงเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็มีเวลาศึกษาการทำการบ้านตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะนะครับผมแล้วก็เจ้าแบ็คเฟอร์เนี่ยก็เอามาทิ้งไว้ให้ผมรีวิวนะครับผมซึ่งมันมาว่าขี้เกียจนะครับผมงานมันเยอะอะไรอย่างนี้ก็โยนให้ผมรีวิวซะงั้นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยทำการบ้านตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป Challenger ใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผม BoRu ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมจัดไปยาวๆ300